ฮัลโหลเธอ วันนี้เมนูอะไรอีกแล้วเธอ ซุปผักลาวเหมือนเดิมเธอ แม่ฉันอยากกินรอบที่สอง ก็ง่ายๆลวกผักเธอ แล้วก็ตำพริกกระเทียมหอมแดงผสมกันเธอ แต่ว่าวันนี้ฉันขี้เกียจเอาไปคลุกในกะละมังเธอ นี่ฉันใส่ครกลงไปเลยเธอ ตามด้วยน้ำปลาร้าเธอ ใส่ลงไปตามเราชอบเธอ เค็มมากใส่มาก เค็มน้อยใส่น้อย ก็ตามด้วยเครื่องปรุงผงชูรสนะเธอ แต่ว่างวดนี้ฉันไม่ให้สาตำให้นะเธอ ฉันปั่นไปเลยเธอ งาขาวกับข้าวคั่วปั่นรวมกันไปเลยเธอ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะนาวตามใจเราชอบนะเธอ สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้น ฉันสะดวกตำฉันก็ตำมันในครกนี่แหละเธอ ครั้งนี้ผักไม่ยาวมากนะเธอ แล้วฉันก็เลือกเห็ดมาอันนี้เธอน่ากินมาก ให้คุณเดือนชิมรอบที่สองบอกว่าอร่อยมาก แต่ว่าเขาน่าจะเหม็นเขียวไอ้นี่เธอ อมชะอมมันเหลือนิดนึง ฉันก็เลยลวกใส่ไปด้วย น่าจะลวกนานไปหน่อยเธอ ก็เลยเหม็นเขียว